สวัสดีครับเน็กจากวงบัสนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์นะครับ นอกจากจะเป็นศูนย์กลางแห่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดแล้วเนี่ยยังเป็น The Thaideopolis มหานครแห่งไทยสร้างสรรค์อีกด้วยตื่นตาตื่นใจมาก จากข้างหลังผมนะครับที่ทุกคนเห็นจะมีความเป็นนวมเอ๊ะแต่ว่ามันไม่ใช่นวมธรรมดา มันมีความ art ความกราฟฟิตี้อะไรบางอย่าง ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเจออะไรกันบ้าง แสดงความเป็นไทยในตัวตนของเน็กพาไปดูทั้งรูปรสแล้วก็กลิ่นเลยครับผม ไปกัน นี่เป็นที่แรกที่เราจะมากันครับผมก็คือ Absolute Siam Store x CEA Present Neighbourmart POP ครับผมห้างทรัพย์สินค้าของคนที่รักกรุงเทพนะครับ ห้างทรัพย์สินค้าไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะครับ มาจากคำว่า support ห้าง support สินค้าของคนรักกรุงเทพครับผมข้างในเมื่อกี้ผมแอบเห็นไปแวบๆและน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราจะเจอครับก็คือหนังสืออันเด้งเป็น guidebook นะครับ ซึ่งอันนี้เปิดได้ด้วย นี่เขามีกิมมิกนะเขามีกิมมิก อันนี้ครับจะเป็นของเก่ารุ่นบุกเบิก เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าครับผมไปแล้วนี่ก็คือส่วนแรกที่จะมาดูกันนะครับผม อันนี้เป็นพวงกุญแจที่เขาบอกว่ามาในคอนเซปต์แบบว่าให้กำลังใจ emotional support แบบว่าฮิวใจฮิวใจเติมไฟครับผมก็ในนี้จะมีทั้งพริกไทย แบตเตอรี่หมากฝรั่งแล้วก็ยาหม่อง เพราะคุณคือคนเก่งที่หนึ่งคนพริกไทยตามือที่หนึ่งยังยกนิ้วให้ มี meaning ของมันแล้วกันในการเลือกมาอย่างเช่นก็หมากฝรั่ง lucky ให้คุณโชคดี ที่คุ้นตาในสี่ซองนี้ผมคุ้นตาแค่พริกไทยครับผม ที่บ้านผมก็ยังใช้อยู่ยังมีอยู่ยาหม่องตราถ้วยทองเนี่ยเคยเห็นเคยได้ยิน แต่ว่าอีกสองอย่างนี่ไม่คุ้นเลยครับผม แต่ว่าน่ารักมากกิ๊บติดผมพริกไทยช่วงนี้ผมยาวอยู่ด้วย อาจจะเอาไปใช้สักหนีบสักอันสองอัน ผมใช้หนีบตอนเวลาทาครีมอยู่ มีกิ๊บติดผมไว้ครับน่ารักดี อันนี้ขอเก็บไว้ใช้เอง อันนี้ของเน็กเป็นเกลือเนี่ยให้ เอ เอ เป็นผลึกสีขาว นึกถึงสีขาวนึกถึง เอ เอ สีแดงเป็นพริก ให้พี่รันดีกว่า ล่าสุดพี่รันเพิ่งแบบย้อมผมเป็นสีแดงมา เป็นยังหัวแดงอยู่ พริกไทยอันนี้สีเขียวให้ให้พีมแล้วกันครับผม ให้พีมดูจะเข้ากันได้ดีส่วนเครื่องเขียนวะเนี่ย เคยใช้อยู่ที่โรงเรียนเพื่อนๆใช้ด้วย สมุดลายไทยครับผม ที่ห้องผมตอนนี้ยังมีไอ้นี่อยู่เลย แต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะไม่เคยเห็นแบบนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่แบบอัปเกรดให้มันแบบว่าดูดูทันสมัยมากขึ้นใช่ไหมตอนเด็กๆเคยวาดรูปเนี่ยวาดบ่อยมาก ต้องวาดสิบดอกถึงจะได้คะแนนสิบคะแนน ลายยอดฮิต ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคัดไอ้ดอกเนี้ยเยอะสุดแล้วอาจริงวิชาศิลปะผมได้เกรดสี่ทุกเทอมผมไม่เคยได้ศิลปะต่ำกว่าสี่เลย คุณครูเคยให้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปวาดครบรอบครบรอบกี่ปีของโรงเรียนนี่แหละส่งไปประกวดแต่ไม่ชนะนะ แต่ว่ามีโอกาสได้ไปไง ก็ถือว่าเราก็แบบมีฝีมือพอตัวปะ เพลงครับผมต้องบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยชอบชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากเปิดเพลงบัสหรือเพลงสมัยเนี้ยพ่อกับแม่จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเขาจะบอกว่าเฮ้ยฟังอะไรเพลงมันเร็วแบบว่าป้ากับแม่ฟังไม่ค่อยออกเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดลายของ Neighbourmart Exclusive เฉพาะที่นี่เท่านั้นด้วย Bangkok City Prop Prop นะฮะไม่ใช่ Pop ผมว่านี่น่าสนใจเป็นลู่วิ่งด้วยเป็นลู่วิ่งไล่ไปไทม์ไลน์ไปตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ปี พันเก้าร้อย ไล่ไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น product ที่เกี่ยวกับความเป็นไทยเป็นสินค้าของอ่าคนไทยในสมัยก่อนหมดเลยนะครับแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างมันโคตรจะไทยจ๋าๆเลยแหละก็คือเรื่องของพระเครื่องครับผมเผื่อใครยังไม่รู้พ่อผมนะครับทำธุรกิจขายพระเครื่องอยู่ไปดูกันได้ นี่แอบขายของเราก็จะเห็นพ่อเราเนี่ยคลุกคลุกคลีอยู่กับวงการพระเครื่องอะไรอย่างนี้ลงมาตอนแบบตีสามตีสี่จะไปโรงเรียนก็จะเห็นพ่อนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็แบบส่องพระอยู่แล้วตอนนี้ก็คือแบบพระเต็มบ้านเลยผมมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพาทุกคนไปดูเป็นสินค้า Exclusive อยู่ที่ Absolute Siam Store เป็นอะไรไปดูกันครับผมและนี่ก็คือ Exclusive แบรนด์ที่ผมบอกทุกคนเมื่อกี้นี้ลงนวมบอยครับผมเป็นแบรนด์ของดีไซเนอร์ไทยนะครับที่มี co-founder เป็นพี่คำไทยแล้วก็พี่เป้อารักษ์ด้วยครับผมพี่เป้ครับผมล่าสุดนี้เขาเพิ่งมีผลงานกันกับเรื่องแรกใช่ไหมเป็นเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊นะครับเพื่อนผมอาอายนะฮะเซียนหมวยของเราเล่นด้วยครับผมเสื้อลายพระเครื่องด้วยไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่าไอ้นี่ไงอันนี้อันนี้คือเสื้อที่ผมใส่อยู่เลยใช่ เป็น balm น้ำหอมที่ได้ inspire มาจากพระเครื่องนะครับผมอืมหอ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 มเดี๋ยวเป็นกางเกงมวยด้วยกางเกงมวยที่บ้านมีกระสอบทรายครับผมผมเป็นคนซื้อมาเองแหละต่อยกับพ่อครับผมอยากออกกำลังกายเงี้ยแล้วพ่อก็ต่อยมวยเดี๋ยวป้าสอนเพราะว่าป้าผมต่อยมวยเป็นก็เลยซื้อมาแต่ว่ายังไม่เคยแบบเรียนมวยจริงๆจังๆผมเคยดูพี่บัวขาวเนี่ยเป็นเป็นไฟท์ชกกับนักชกจากเมืองจีนคนหนึ่งแล้วผมจำได้ว่าเอ้ยผมอยากดูไฟท์นั้นมากนัดกับพ่อว่าเออเดี๋ยวดูด้วยกันเราจำได้ว่าคืนนั้นเป็นคืนที่แบบกำลังกลับมาจากต่างจังหวัดขับรถมาแบบดึกๆเลยตอนนั้นเหมือนไลฟ์ของชกเนี่ยมันกำลังจะเปิดแล้วตอนนั้นผมกับพ่อก็เลยไปจอดอยู่ที่ปั๊มเพื่อดูไลฟ์นั้นแบบยาวๆให้จบแล้วก็ค่อยขับรถต่อครับผมเป็น moment พ่อลูกที่น่าจดจำครับผมนั่งดูมวยกับพ่อจริงๆผมชอบฟอนต์มากผมรู้สึกว่าฟอนต์ค่อนข้างสวยมันมีความแฟชั่นอยู่ในนั้นแล้วผมรู้สึกว่าผสมผสานความเป็นมวยไทยกับแบบแฟชั่นได้อย่างลงตัวเสื้อลายพระเครื่องครับ The Stone พระแท้คนเก๊ของพี่เปนะครับผมเห็นบอกว่าตอนนี้ใกล้หมดแล้วก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมมาซื้อนะครับนอกจาก Absolute สยามตอนที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวชั้น G มันมีลานกิจกรรมให้ทำเป็นเหมือนกับว่า ดี ไอ วาย Postcard ด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่โซนกิจกรรมรักเธอประเทศไทยแล้วนะครับผมมีเป็นโปสการ์ดให้ทำ ดี ไอ วาย ด้วยครับส่งไปรษณีย์ได้จริงๆด้วยไปที่สี่จังหวัดติดชายแดนเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราทำอะไรได้บ้างเคยคัดลายไทยมาบ้างครับผมถามว่าคัดดีไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมผมจะทำให้เต็มที่ครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะทำสี่ใบเลยนะเดี๋ยวหย่อนไปให้สี่จังหวัดเลยอันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์พี่ๆดีไซเนอร์ที่อยู่ในสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นคนช่วยกันออกแบบขึ้นมาตัวปั๊ม safety อันนี้ดีกว่าชึบ Safety first ครับ เหมือนเคยทำโปสการ์ดให้ให้ออโต้ครับผมออโต้ไดส์นะครับตอนนั้นยังไม่รู้จักออโต้ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากรู้จักกันมากขึ้นเพราะว่ารู้มาว่าเราอ่ะเรียนโรงเรียนเดียวกัน ในสี่ใบเนี้ยผมจะทำให้มันเหมือนกันพี่ทหารทุกคนที่ได้รับไปนะครับ จะได้แบบว่าไม่มีใครน้อยใจว่าแบบอุ้ยอันนี้สวยกว่า อันนี้แบบว่าทำเยอะกว่าน้องตั้งใจกว่าหรือเปล่าไม่ทำเหมือนกันเลยโรงเรียนเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับลายมือสุดๆไปเลยครับผมแบบว่าไม่ต้องเป็นอยู่ในวิชาคัดลายมือก็ได้แค่แบบ ถ้าเกิดว่าเขียนสมุดส่งอาจารย์แล้วลายมือสวยก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่ม แต่ว่ามันก็จะมีวิชาที่แบบว่าให้คัดแบบคัดไทยเลย เป็นคัดไทยจริง ๆ กับอันนึงคือเป็นเหมือน speedball speedball ที่แบบเป็นปากกาหัวตัดนะครับผมเอาจริงอ่ะผมทำ speedball อ่ะสวยกว่าอ๋อผมเคยคัดไทยจนร้องไห้เลยครับตอนอนุบาลสามไม่ก็ประถมเนี่ยแหละเขียนเลขหนึ่งไทยไปส่งครูแล้วครูบอกว่าแบบไม่ผ่านแบบเนี่ยมันไม่ใช่หัวมันไม่ใช่ทำใหม่ทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่งแล้วครูก็ไม่ให้ผ่านจนผมแบบน้ำตาคลอแบบว่า ก็ก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเขียนอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ใช่ได้ยังไงวะคัดจนร้องไห้คิดดูดิพี่ผมเลือกอันนี้ครับผม พี่ตำรวจกับอ่าม้าลายครับมัน Thailand only อ่ะมันเหมือนรูปปั้นม้าลายตอนเด็กๆที่ผมเคยเห็นแล้วมันจะมีอะไรแบบสีๆอะไรเงี้ยไปคล้องมันกำลังคิดอยู่ว่าแบบเขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้แล้วก็หาตัวปั๊มอะไรสักอย่างเป็นแนวยาว พร้อมกับเป็นจุดเล็กๆตรงนี้ พอมาเป็นไอดอลมาเป็นอะไรเงี้ยเราสนใจในด้านของความเป็นศิลป์ความเป็น art อะไรอย่างงี้มากขึ้นเรื่องของอารมณ์พอมาทำงานด้านนี้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของมนุษย์อะอืมผมเขียนภาษาไทยแบบไม่มีหัว แล้วเขียนตัวแบบตัวรีบไงแล้วเขียนตวัดตวัดตวัด <laughs> เพราะว่าเนี่ยได้แล้วครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้พี่ๆเขาทั้งสี่จังหวัดเลยนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ เริ่มมาในแนวทางอะไรที่เป็นแบบความสาย art และเดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนไป create อะไรที่มันเจ๋งๆกันดีกว่าครับผมไปกัน กลิ่นน้ำหอมเนี่ยทุกคนก็คงมีกลิ่นที่ตัวเองชอบกันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยเนี่ยทุกคนอาจจะนึกไม่ออกกันว่ามันเป็นยังไงเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยครับก็คือพี่เติ้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเติ้ลนะครับหรือภวิทย์วีรนภากุลนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแบรนด์ภวิทย์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมของคนไทย
อืม
ชาติไทย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเรียกว่ามาขอความรู้มาขอแบบให้พี่เติ้งช่วยแนะนำแล้วกันครับผมว่าแบบในการปรุงน้ำหอมในการเลือกกลิ่นน้ำหอมเนี่ยจะเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็น
อืม
ภวิทย์ The Creation Bar นะครับอันนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่า
ครับ
Exclusive ของสาขานี้เป็นบาร์น้ำหอมที่เราสามารถที่จะ
อ่าอืม
create กลิ่นหรือสร้างกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเราได้นะครับตอนนี้จะมีน้ำหอมกว่า
ครับผม
เจ็ดสิบสอง accord
เจ็ดสิบสองเลยครับ
ใช่ ซึ่ง list จะแบ่งออกเป็น Top Middle Base Top ก็กลิ่นฟุ้ง
อ่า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 
แนว fruity มันจะแบ่งตาม Family ของน้ำหอมหมดเลย มีคอนเซปต์อะไรในใจไหมครับวันนี้
ผมรู้สึกว่า อยากทำกลิ่นให้มันแบบว่าไม่ไม่อยากให้เป็นกลิ่นที่แบบบาดจมูกหรืออะไรเกินไปอยากให้มันนุ่มๆลึกๆมีความนิ่งๆอะไรเงี้ยดมแล้วแบบ
อาอาจจะแนว woody หน่อย
ใช่ใช่วูดดี้สุขุมสบายอะไรเงี้ยครับผม
สุขุม อ๋อ อาจจะลองเลือกดอกไม้ที่ไม่หวานมาก
อืมได้ปกติน้ำหอมเนี่ยผมเป็นคนชอบกลิ่นหวานนะแต่ว่าวันเนี้ยอยากจะลองทำแบบไม่หวานดู
นะครับ เดี๋ยวลองดู อ๋อ ลองเปลี่ยนสไตล์
อยากอยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ให้มันแบบเข้ากับ character ตัวเองวันนี้ไหนๆก็มาสยามเซ็นเตอร์ให้มันมีความแบบเอกลักษณ์ความเป็นไทยมันมันควรจะเป็นยังไง
เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าอย่างความเป็นไทยเนี่ย
ได้
Jasmine
อ๋อ
หรือว่าดอกซ่อนกลิ่นก็มี
อืม
ถ้าเป็นไม้ก็จะเป็นไม้แบบแนว เอ่อ ไม้จันทน์ก็มี เดี๋ยวลอง
อ๋อ
อันนี้เป็น Wood of Siam อันนี้จะเป็นกลิ่นไม้หอม ไม้จันทน์ ไม้กฤษณา แล้วก็มีกลิ่นของ Tobacco Baiasu อันนี้ก็จะ blend กัน
อืม จริงๆผมรู้สึกกลิ่นเนี่ยผมชอบนะครับแต่ว่าอยากให้มันดูมีอะไรมากกว่านี้
เกิดจากการที่เรา blend หลาย ๆ กลิ่นเข้าด้วยกันก็จะดูมี character มากขึ้น
อืมอืมอืม
เดี๋ยวให้ลองกลิ่นที่มีความเป็นไทยนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัว
อืม
Jasmine Blue
Jasmine Blue
ความพิเศษของ Jasmine Blue นี้จะเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นมะลิโดยตรง
ใช่ อืม
แต่จะเป็นกลิ่นเหมือนมะลิที่ลอยน้ำ
อืม
จะมีความใสชุ่มชื้นนุ่มนวล
ใช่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 
ไม่แบบเป็นพวงมาลัย อันนี้ค่อนข้างสะอาด
แล้วผมผมชอบผมชอบกลิ่นนี้นะมันมีความแบบนิ่งๆอยู่ในนั้นด้วยคือมันหอมแต่ว่ามันไม่ได้หอมแบบหวานแบบอุ้ย
อืม
หอมแบบ ทิ้งเงี้ยแต่ว่ามันมันดมไปแล้วมันมันรู้สึกแบบสบาย
ครับ
อืม
เป็น secret ซ่อนเอาไว้ในกลิ่นของ Next ก็ได้
อืม ได้ครับ
กลิ่นแนว Teakwood กลิ่นไม้สัก ไม้มะฮอกกานี
อืม
ให้ความ woody fresh ความเขียวหน่อย
อืม
อันนี้มีกาแฟ
อ๋อเอาไปล้างจมูกวะครับ
แต่จริงๆแล้วแนะนำวิธีการล้างจมูกนะครับ
ครับ
วิธีสำหรับผมนะที่ดีที่สุดคือการดมผิว
อ่า ดมผิว
ใช่ ดม ดมผิวที่ไม่มีกลิ่นน้ำหอมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะ fresh จมูกเราได้เลย
อืม
แต่ว่าบางคนก็จะติดการดมกาแฟก็ ก็ไม่ว่ากัน
โอเค อันนี้ช็อกโกแลตผมก็ชอบ
กลิ่นผิวเด็กนิดนึง
แต่ว่าวันนี้เรามาแบบในธีมไทยแหละผม
กลิ่นไทยใช่
เลือกจัสมินครับผมอันนี้อาจจะยังนะ
เดี๋ยว จะ
อาจจะยัง
<chuckles>
จัสมินยังอยู่ในใจผมอยู่ครับผม
ยังอยู่ในใจใช่ไหมครับ
เพราะว่าแบบพอดมจัสมินแล้วมันเห็นภาพเลยไงภาพในหัวมันขึ้นมาเลย
เออ Earl Grey Tea
เออโอ้ยเออเกรที
กลิ่นจะมีความเบา อันนี้จะเป็นชาที่เบาที่สุดในบาร์สะอาด
อืม
ให้ความชุ่มชื้น จะเป็นกลิ่นที่คนที่อยู่ใกล้ๆจะได้กลิ่น
อืม จะไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบ
ไม่ตะโกนใช่ใช่
ตะโกนใช่ไหม แล้วแล้วของพี่เติ้งนี่แบบชอบกลิ่นไหนสุดครับ
ชอบหมดเลย <laughs> ผมเป็นคนคัดมาจากมือทั้งหมดนี่
ชอบหมดเลย จริงเหรอ อันนี้คือคัดตามความชอบตัวเองมาหมดเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างสมมติกุหลาบสักอันหนึ่งเราก็จะมีประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบ
อืม
หัวที่เราต้องมาเลือก
ตอนนี้ผมเลือกกลิ่นได้ครบแล้วมีทั้งหมดสี่กลิ่นครับผม
ครับ จะมีตัว Leather ครับ มันกลิ่นของหนัง
ครับผม
กลิ่นของ Teakwood แล้วก็มีตัว Earl Grey Tea
อืม
นะก็จะให้ character ของความเป็นผู้ชายสุภาพ
อืมอืม
แต่ว่าเฮี้ยวๆหน่อย
เยอะๆหน่อย
นะแล้วก็จะมีแอบซ่อนความหวานจากกลิ่น Jasmine Blue
อ่าครับผมเมื่อกี้เนี่ยพี่เติ้งบอกผมอย่างหนึงแล้วผมแบบว่าแปลกใจมากเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เราเป็นคนแบบเท่แต่แอบติดหวานนะเนี่ยใช่ไหมกลิ่นนี้คือมันบอกแบบตัวตนแบบ
อ่า บอกถึง character ซึ่งบางทีเป็น character ที่เราแอบซ่อนไว้
อ่า
แต่เราไม่กล้าบอกใคร
ทุกคนคิดว่าไงครับผมแบบเท่แต่ว่าแอบติดหวานด้วยครับคอมเมนต์กันมาได้ครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปเป็นกระบวนการเอาสีอันนี้ไปหาสัดส่วน นอกจากจะผสมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็นสลักชื่อในขวดด้วยเป็นแบบ
ใช่ให้มีชื่อหอม
มีในหัวไว้แล้วว่าจะสลักชื่ออะไรแต่ว่ายังไม่บอกเดี๋ยวไปรอดูทีเดียวดีกว่าครับผม ระหว่างรอน้ำหอมที่กำลังทำอยู่นะครับ มาเดินดูในร้านดีกว่าว่าแบบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ใครในบัสเป็นสายน้ำหอม ที่นึกขึ้นมาชื่อแรกคือพี่ฮาร์ทเวลาไปออกงานเงี้ยคนที่จะมีน้ำหอมแบบพกก็คือพี่ฮาร์ทครับผมจริงๆคิดว่าบัสหลายคนเขาก็แบบฉีดน้ำหอมกันนะแล้วก็เคยเห็นว่าแบบห้องพี่ขุนแบบมีน้ำหอมอยู่ด้วย พี่ฮาร์ทเนี่ยนึกถึงกลิ่นแบบว่า นึกถึงกลิ่นรถหรูอะใส่เชิ้ตดำจะเป็นกลิ่นแนวๆแบบสปอร์ตแบบหรูๆมีความเป็นแบบว่าผู้ชายร้ายๆอย่างนั้นเลยครับผมเป็น city boy ส่วนพี่ขุนเนี่ยจะนึกถึงกลิ่นแบบว่าดอกไม้เป็นลานดอกไม้แบบว่ายิ้มหวานๆท้องฟ้า sunshine feel feel นี้ครับผม คือตอนที่ดมกลิ่น jasmine เนี่ยภาพที่ผมได้กลิ่นก็คือสวนที่บ้านผม แล้วพอพี่เขาแบบบอกว่าเอ้ยมันลอยน้ำผมนี่นึกถึงแบบนี่เลย ขันอะขันเงินขันทองมีน้ำอยู่แล้วก็มีดอกไม้ลอยอยู่ข้างบนอย่างนั้นเลยครับพูดถึงแบบว่ากลิ่นเอกลักษณ์ความเป็นไทยเนี่ยผมรู้สึกว่านึกถึงบ้านยายนึกถึงแบบว่าคุณยายที่แพร่ครับผมเพราะว่าบ้านบ้านยายมันจะมีความแบบเป็นไม้ไม้มันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์มีที่ห้องยายผมเท่านั้นจะเรียกว่าแบบเป็นกลิ่นของคุณยายก็ได้ รอน้ำหอมทำให้เสร็จแล้วมาดูกันว่าผมจะสลักชื่อน้ำหอมของผมว่าอะไร น้ำหอมที่มีขวดเดียวในโลกนะครับผมพี่จะหาออกไหมว่าผมเขียนว่าอะไร
เหมือนจะเป็นชื่อคนใช่ไหมเชมนาราไหมเชม
ใช่ครับมันคือแช่มนาดา มันมาจากนามสกุลผมแช่มดารา
ครับ
น้ำหอมเนี่ยมันมีความความเป็นไทยอยู่ แล้วผมรู้สึกว่าชื่อคนไทยอ่ะมันแบบโคตรจะไทยเลย <laughs> แบบชื่อคนไทยโคตรจะไทยเลยเปลี่ยนจากดาราตัวดีเป็นตัว N เป็นชื่อผมเอง next เป็นแช่มนาราไม่ใช่นาราเคฟกระเทยนะครับผม
อ๋อก็คือมาจากตัวเราเองด้วย
มาจากตัวผมเองด้วยครับผมใครที่อยากจะมาแบบปรุงน้ำหอมแบบผมเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ add ไลน์พวิทนะครับแล้วก็แจ้งว่าอยากมาทำน้ำหอมนะครับทางแอดมินเขาก็จะลงคิวให้
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็สามารถเข้ามาผสมตามวันเวลาที่นัดได้เลย
ต้องนัดมาก่อนนะครับทุกคน
ครับที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เติ้งมากๆนะครับผม
ยินดีมากเลยครับ
กิจกรรมยังไม่จบเห็นเดินมาทั้งวันอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดขึ้นไปชั้นบนเดี๋ยวเราจะไปหาขนมอร่อยๆที่เราคิดถึงกินกัน ผมบอกเลยว่าแรงมาแน่ ไปกันครับ จุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านรุนแล้วครับผมเป็นร้านขนมไข่เจ้าดังจากสงขลาแล้วก็ผมรู้มาว่ามี signature คือมีไส้เนยตรงกลางด้วย พี่ครับจัดมาหนึ่งถุงขอบคุณค่ะรวดเร็วทันใจนะครับผมผมแกะกินได้เลยเนาะคือผมบอกเลยคือผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้ ขอชิมก่อนเลย อุ้ยยังร้อนๆอยู่เลยมีขนมไทยอันหนึ่งที่ชอบมากๆข้าวเหนียวสังขยาเบอร์หนึ่งในใจ แต่ว่าเบอร์หนึ่งในใจผมเริ่มสั่นแล้วเจอขนมไทยนี้ไป สองสามแล้วสองสามนี่มาแล้วกำลังขึ้นมาแล้วกำลังวิ่งเลยกำลังวิ่งเลยอันนี้ คนที่ชอบกินขนมหวานเหมือนผมน่าจะเป็นครูครับผมเขาเป็นสายกินอยู่แล้ว ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าครูตั้งใจเนี่ยชอบกินมาก นอกจากขนมไข่แล้วเนี่ยผมมีขนมอีกร้านหนึ่งด้วย เป็นขนมที่จะอยู่ตามหน้าโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนของทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไรครับผม เอาละครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านสุดท้ายแล้วเป็นร้านขนมที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเคยกินและคิดถึงเหมือนกันตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโตโตเกียวครับผมเป็นร้านโตเกียวเจ้าดังไส้เยอะมีทั้งคาวทั้งหวานเราไปดูกันเลยดีกว่าเอาไส้กรอกไข่เบคอนหนึ่งครับผม เมื่อกี้นี้ผมสั่งไส้กรอกไข่เบคอนเบคอนชีสไส้กรอกไข่นูเทลล่าอัลมอนด์แล้วก็คัสตาร์ดอัลมอนด์ครับผมสั่งไปห้าเลยในหนึ่งเซตเนี่ยมีสี่ชิ้นแต่ว่ามันไม่ไหวไงไม่ไหวแล้วตอนนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้เห็นเมนูแล้วผมแบบอึ้งอยู่เพราะว่ามันเป็นไส้ที่ยิ่งกว่าผมเคยกินอีกครับผมมีไส้เยอะมากแล้วก็แบบน่าอร่อยเยอะมากเลยครับผมไส้แปลกๆไส้แปลกๆ เอ เอ กับ พี่รันดูทรงแบบเป็นคนที่ชอบลองชอบลองอะไรแบบใหม่ๆแปลกๆไงน่าจะกล้าสั่งอะไรแปลกๆมาลองดูได้มาแล้วครับโตเกียวห้าไส้ที่เราสั่งกันเมื่อกี้นี้ไส้คาวก่อนแล้วกันเน้นๆดี มันหิวมันโหยครับตอนนี้อร่อยมากครับผมแป้งบาง กรอบนอกนุ่มในไส้แน่นชิ้นใหญ่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าผมแบบกินคำหนึ่งกินเยอะกินใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ อืมผมมาอดอะไรแบบนี้มามาหลายวันด้วยไงซึ่งก่อนหน้านี้มีงานมาก็เลยแบบอยากให้หุ่นดีวันนี้เราก็แบบปล่อยฟรีแล้วไม่สนอะไร เวลาเวลาไปไปเที่ยวอะไรเงี้ยสิ่งที่มันแบบทัชใจแล้วก็จำในใจผมมากที่สุดเวลาไปเที่ยวก็คือแบบว่าผู้คนถ้าเกิดเป็นในไทยอ่ะสามารถไปเที่ยวได้ทุกที่เลยเพราะผมเชื่อว่าคนไทยโดยส่วนมากเป็นคน nice ถ้าเกิดให้เราเนี่ยมี อ่าที่ตรังครับผมเพราะว่าตอนนั้นน่ะต้องไปถ่ายรายการ Buzzing Thailand มันเป็นหนึ่งในภารกิจแล้วกันที่เราจะต้องได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าแล้วตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนตรังเนี่ยเป็นคนที่แบบ nice มากๆซึ่งผมรู้เลยว่าไม่ไม่ใช่แค่คนตรังเป็นพื้นฐานของคนไทยที่เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาแบบได้อย่างสนิทสนมและเป็นกันเองตอนนั้นก็เลยเป็น mission ที่แบบประทับใจแล้วก็ชอบมากๆครับผมไปต่างประเทศหรือแบบเวลามีเพื่อนต่างชาติเนี้ยแล้วเขาถามเราว่าเอ้ยเรามาจากประเทศไหนแล้วเราบอกเขาไปว่า I'm come from Thailand นะไทยคาราคิมาชิตะนะอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบอ๋อประเทศไทยเหรออะไรเงี้ยดีใจมากๆที่เขารู้จักประเทศไทยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจไงว่าแบบประเทศเราแบบเป็นที่รู้จักในระดับสากลขนาดนั้นไหมไม่เหมือนกับเวลาเราบอกว่าเอ้ยอเมริกานะอังกฤษนะแล้วเราแบบอ๋ออ๋ออ๋อนึกออกผม proud แล้วก็ภูมิใจแล้วกันที่แบบว่าทั่วโลกอ่ะเขาเขาเขารู้จักเมืองไทยเราเป็นศิลปิน T-pop ก็อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้อ่า คำว่าประเทศไทยเนี่ยแบบมันมันออกไปสู่ระดับสากลใน global มากขึ้นผ่านทางหน้าที่ของผมเองก็คือการทำเพลงผลิตผลงาน T-pop ออกมาแล้วก็พยายามทำ T-pop ของเราเนี่ยให้อ่าไปในระดับสากลได้ครับ ใครที่อยากจะมาทานขนมโตเกียวอร่อยอร่อยแบบผมนะครับก็สามารถมาทานได้ที่ร้านโตโตเกียวที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นสองครับผม ครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นแล้วกันครับผมเกี่ยวกับเอกลักษณ์ความเป็นไทยต่าง ๆ เนี่ยในมุมที่มันครีเอทีฟมากขึ้น เพื่อน ๆ เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นตามที่ผมแบบว่าพาไปทัวร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถมาแชร์เรื่องราวของตัวเองใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งได้ที่ I Love Siam Center นะครับส่วน อี พี หน้าเนี่ยจะเจอใครก็อย่าลืมกดติดตามได้ที่ YouTube Siam Center Channel ครับผมเจอกันบ๊ายบาย